การแพร่ระบาดครั้งนี้เร็วมากกว่าโรคใดๆในประวัติศาสตร์ขอให้สลายการชุมนุมเดียวนี้ทุกคนพากันก่อนจะระดไปทั่วทั้งเมืองเขาตอาสาบ้างท<ด>้านที่ได้เพิ่มกำลังควบคุมการก่อความไม่สงบ,บไม,ไม่ไม่ลามไปทั่วมีคนถูกทำร้ายร่างกายและยังมีพวกโจรนมะไม่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วทั้งเมืองศูนย์ควบคุมโรคได้กักการพื้นที่ภาคกลางกลางของอเมริกาความมุ่งมั่นความซื่อสัตย์หลักคุณธรรม ทั้งหมดนี้คือพันธกิจหลักที่เป็นรากฐานสำคัญของอัมเรล่ามันคือรากฐานที่จะนำไปสู่การสร้างอนาคตที่สดใสของพวกเราทุกคน เรสิดเอวิ้สาม thank <gasps> you i <laughs> แ่ลงทุกคืนอีกแค่สามวันจะได้จุบลาเมืองนี้สักที ไปทโทโมานะ่ลฮ <Hello? S 3> ัลโหลจิวเธอโอเคนะแบรดนั่นนายเหรอฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นั่นนายพูดเรื่องอะไรเนะี่ยไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องรีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ให้ฉันหยิบปึ๊ด รีบไปจากที่นี่เรื่องบ้าอะไรนะี่ไม่มีทาง เธอโอเคไหมนี่มันตัวอะไรเนะี่ยฉันก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ยากหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่สตาที่เหลือสองคนในเมืองแค่เธอกับฉันฉันไม่อยู่นี่หรอกนะดูรอบๆสิยิ่งอยู่นานเท่าไรก็ยิ่งแย่ลงทำไมเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเราขนาดนี้ฉันก็ไม่รู้แต่พอเกิดเรื่องมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้ เหมือนที่อาร์เกลแต่แย่กว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี่เราต้องฝันไปแน่ทำไมถึงมีคนติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้รัตพวกมันมาแล้วไอ้นี่มีพวกมันเต็มไปหมด คินะเราจะต้องหนีไปได้วยกันให้ตายเถอะจิวเราควรรู้ว่ามันจะจบยังไงไม่ฉันไม่ยอมเราจะเป็นทีมใช่ไหมแน่นอนสิงั้นก็ทำเพื่อฉันไม่อย่าพลาดเหมือนกับฉันไปฉันเสียใจแบรดโทษที ไปที่ด่านฟ้าตึกจอดรถเร็วตึกจอดร,ร,รถสินะเข้าใจแล้ว,ค,วคุณคะคุณไม่เป็นไรนะไปไปอย่าเข้ามาใกล้ฉันเลยนี่ไม่เอาเนอะมีเฮลิคอปเตอร์กำลังรอพาคุณไปยังที่ปลอดภัยปลอดภัยอะไรละ่ะฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอกตึกจอดรถอยู่ไม่ไกลฉันพาคุณไปที่นั่นได้ปลอดภัยที่เดียวคือในนี้ ติดสักทีสิบ้าเอ้ยถึงตาฉันบ้าละไอเว้น จเย็นไว้ผมมาช่วยแล้วนายเป็นใครมาทำอะไรผมชื่อคาร์ลอสผมมาช่วยคุณมาเถอะรีบพาคุณไปที่ปลอดภยัยผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้วหวังว่าเงิน พวกเราช่วยกันพาพื่ชีวิตมาที่นี่ที่นี่มันที่ไหนล่ะคนของผมช่วยกันเปลี่ยนรถไฟใต้ดินไปที่หลบภัยมันปลอดภัยฉันไม่เป็นไรคื้นที่ส่วนตัวสินะโอเคเข้าใจแล้วเอาละไปกันโถไม่เอานะอบ้าที่ไหนมันปิดประตูนี่ได้เนี่ยโทษทีนะเราคงต้องอ้อมไปนี่นายรู้เกี่ยวกับไอ้ตัวบ้านนั่นไหม ไม่เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันไม่ใช่ซอมบี้มันมีเป้าหมายแล้วมันจะไม่หยุดจนก,กว่ามันจะทำสำเร็จคุณชอบมันเหรอไม่ล่ะอย่าให้นายล่ะฟังคุณอยู่กับยอดฝีมืออยู่แล้วผมขึ้น่วยต่อต้านอันตรายจากการแพร่ระบ,บาดของอัมเบา่าเรียกสั้น UBCS นี่เอาจริงดิแม่งล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยพวกนายนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุข,ของเรื่องทั้งหมดคุณพูดอะไรเ,เราแค่มาช่วยคนที่นี่มีปัญหาอะไรกับอัมเบา่า มีปัญหาอะไรกับอัมเรลล่าโอ้พระเจ้าบริษัทของนายคือตัวการที่ทำให้ทุกคนติดเชื้องไงละ่ะงั้นผมไม่รู้เรื่องพวกนั้นหรอกคุณไม่ต้องเชื่อใจผมก็ได้แต่ผมจะไปที่หลบภัยจะมาด้วยกันไหมมาเถอะมาอยู่ที่นี้ เฮ้หัวหน้าสาวสวยคนนี้น่าจะช่วยเราได้คาร์ลอสนายไม่คิดจะถามชื่อสาวสวยคนนี้หน่อยเหรอเธอคือเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจเมืองแรคคูนชื่อของเธอนั้นคืออะไรสักอย่างวาเลนไทน์ฉันชื่อจิว,จว ิดีที่ได้พบคุณนะจิวผมคือหัวหน้าหน่วย UBS c มิคาเอลหน่วยของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือผลเรือนโอ้แล้วทางคุณเป็นยังไงบ้างลยเมืองนี้ถูกตาทานปล่อยวัดแล้วเป็นเขตกักกันชาวเมืองหลายแสนคนพาก,กันล้มตายหรือจะเรียกให้โชก,ก็คือพวกเขาตายไม่สนิท ผมเสียคนในหน่วยของผมไปหลายคนแล้วแค่เอาตัวรอดกันตอนนี้ก็เกินที่ผมจะรับมือแล้วเงินคุณก็น่าจะขอบคุณนายจ้างของคุณนะอืมก็จริงแต่พวกเราก็ทำถ้าที่ทำได้แล้วถ้าทำให้รถไฟใช้การได้เราก็จะช่วยพาพวกเขาหนีไปได้แต่เราอยากให้ช่วยคนของผมนะ่ะทำคนเดียวไม่ไหว ก็ได้ฉันเอาด้วยแต่ฉันทำเพื่อพวกเขาไม่ใช่พวกคุณโอเคเยี่ยมเลยยังไงก็เป้าหมายเดียวกันขอบคุณนัจยู่เอาละคุณยอดตำรวจเอานี้ไปะจะได้ใช้ติดต่อกันได้ฉันรู้ว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไรเอาละก่อนอนึ่นเลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อม ขึ้นไปชั้นบนคุณจะเจอของที่จะไปต้องใช้เข้าใจแล้วเจ้านี่ผมนะคุณถึงข้างบนรือยังใช้กำลังไปแล้วแผนเป็นยังไง นั่นให้ผมไปเคลียร์รางรถไฟคุณไปจัดการเรื่องเดินรถให้กลับมาออนไลน์ได้ไหมแล้วฉันต้องทำยังไงบ้างเริ่มจากทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ผมจะบอกทางให้ตอนคุณไปถึงถนนใหญ่แล้วรับทราบรีบมาจัดการกัน